อ้อยตายเจ๊หมวยปลื้มใจมากๆเลยอ่ะ เนี่ยเจ๊หมวยปลื้มปิ่มใจมากๆเลยนะคะวันนี้บุโกะนะคะเจ๊หมวยค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้อย่างที่บอกเลยนะซีรีส์ของเราอย่าเล่นกับอนลนะคะ Best Friend Series ทุกคนมาเจอกันในงานในวันนี้นะอย่างที่บอกเลยนะคะ The Ending of Friends นั่นเองเราจะได้ดูแล้วว่าบทสรุปของความเป็นเพื่อนเนี่ยเขาจะลงเอยกันได้ยังไง และวันนี้เราจะมาดู EP สุดท้ายพร้อมๆกันแบบ uncut เลยก่อนใครในโลกที่นี้เลยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจัดเต็มมากๆเลย ขอเสียงปรบมือตัวเองหน่อยทั้งพันคนหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย กดตั๋วกันเก่งมากๆเลย เร็วมากๆเลย ใช้เวลากดนานไหมคะด้านหน้า ไม่นานเลยใช่ไหมคะ พอกดปุ๊บได้ปั๊บเลยใช่ไหมคะ ข้างบนได้เลยไหมคะ ได้เลย ข้างหน้าได้เลยไหมคะ Hello, how are you? Where you from? I love China. นะคะแน่นอนวันนี้เราจัดเต็มเลยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราอย่าลืมนะว่าเราจะต้องมีการปั่นแฮชแท็กกันด้วยกันเลย เพราะว่าพี่ออปชั่นบอกว่าถ้าแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลก อาจจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ อยากมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ อยากไหมคะ อยากดีเลย เพราะฉะนั้นต้องช่วยปั่นแฮชแท็กนะคะ Best Friend นะคะ Final EP ของเรานั่นเองนะคะ และก็ที่สำคัญเลยขอความร่วมมือ ยังไม่มีการถ่ายนะคะ ตอนดูซีรีส์พร้อมๆกัน อย่าเพิ่งถ่าย เก็บเอาไว้ในใจก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยบูมพร้อมๆกันตอน4 ทุ่มครึ่ง แต่รอบ2 ทุ่มครึ่งเราขอบูมกันอีกสักรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ปั่นแฮชแท็กให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันโลกกันได้เลยนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ Best Friend Final EP นั่นเอง ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกเลยว่าเราจัดเต็มมากๆเลย นักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็น netjames netjames ติวเตอร์ยิม ปาร์คมาร์คค่ะ โทมัสค่ะ อีกคนหนึ่งต้องเดินดังนะ เจ๊หมวยค่ะ เลิศคนพร้อมหรือยังเนี่ย โอ้ยเสียงเบาในเจมไม่ออกมานะ ทุกคนขอเสียงให้เน็ตเจมหน่อยค่ะ
ไม่รักต่อให้ใกล้แค่ไหนก็ห้ามเพ้อใจไปรักกัน ก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว ถ้าต้องห้ามใจไม่รักเธอ ถ้าต้องห้ามใจไม่รักเธอ มีอารมณ์อะไรอะไรมาในใจที่มันคล้ายๆจะ feel good มันกังวลกังวายอันพอในใจก็เริ่มเลือน ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม ชอบเธอ แต่ฉันไม่ชอบเป็นเพื่อนเธอ เปลี่ยนจากคำว่า friend เป็น feel แฟนได้ยัง สิ่งที่ฉันนั้นหวังเธอก็หวังใช่ไหม ให้เธอพูดก่อนพูดก่อน พูดสิพูดสิ Please understand I wanna เป็นแฟนเธอ ก็อยู่ที่เธอตกลงไหม ชอบเธอ
ขอเสียงกรี๊ดได้กันเน็ตหน้าไง
สวยขึ้น
ถามเลยวันนี้เป็นยังไงบ้างถือว่าเป็นโชว์นี้เป็นโชว์ครั้งแรกในโลกเลยนะเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยอุบเป็นความลับไม่บอกใครเลยเจมเป็นไงบ้างครับ
ครับ
คือผมอะแบบคือช่วงนี้ผมไลฟ์น้อยมากเพราะว่าคือเป็นคนที่ไลฟ์แล้วจะชอบร้องเพลง
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลง Play Game
อ่าฮะ
ใช่แล้วคือผมกลัวว่าผมหลุดมากก็เลยต้องแบบเว้นช่วงห่างกับทุกคนหน่อยนะครับแต่พอได้มาร้องวันนี้แล้วไหนใครชอบบ้างครับ
อ่า ชอบไหมคะ Do you like?
ชอบครับชอบ ชอบชอบ
You say do you like?
ฮะ
ฮะ
ชอบชอบ
ผมก็ชอบครับ
แล้วอีก
ชอบ
อะไรนะ
ผมก็ชอบผมชอบเพลงเกมครับ
นี่ถามแล้วเน็ตล่ะเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าซ้อมหนักมากเขาบอกว่าบางทีเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยเพราะอยากให้โชว์ในวันนี้ออกมาดีที่สุด
ใช่ครับจริงๆเพลง Feel Fan นี่คือพวกเราก็โชว์หลายที่แล้วแต่ว่าคือการ performance วันนี้ก็คือเหมือนกับคือเราก็ฝึกซ้อมกันมาครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่าใจเต้นมากครับผม
ใช่ผมใจเต้นมาก
ใช่ใจเต้นมาก
หายเต้นยังไหนเช็คกันซิสองคนที่ใจจะหายเต้นกันยังไหนเช็คกันไปหน่อยอะไรเร็วๆหนู อันเน็ตเจมเช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยซิอะไรเร็วๆสักนิดนึงเช็คกันหน่อยจังหวะหัวใจ
ไหน
เดี๋ยวนะหัวใจอยู่ด้านไหนนะ
ฮะ
ข้างซ้ายข้างซ้าย
เวลาเขาแบบบอกว่าอุ้ยผมชอบตื่นเต้นจับด้านขวา
ด้านขวาไม่มีหัวใจค่ะต้องด้านซ้ายค่ะน้องเน็ตค่ะ
อ้าวเหรอครับ อ๋อ
ไหนฟัง
ไหนดูซิไหนฟังสิหัวใจซิ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
ผอมไหมหรืออะไร
เสียงหัวใจมันดังว่าไงนางเจมส์มันดังว่าไงในเสียงหัวใจเน็ตอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเสียงดูแน่นมากเลยนะ น่าจะมีคนอยู่เยอะ
อุ้ยมีคนเดียวนั่นแหละค่ะแฟนคลับบอกจริงไหมคะ งั้นก่อนจะไปถามคำถามเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่าเพราะเขามีหลาย
ครับ
step มากๆเลยพี่บุโกะขอเริ่มจากข้างบนก่อนดีกว่า
ครับ
อย่าให้แพ้ด้านล่างนะคะขอเสียงข้างบนหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเล
น่ารักครับผมขอเสียงจากพี่พวกกงหน่อยครับ
ย เฮ้ย บอกเลยว่าวันนี้มันพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นความพิเศษในวันนี้ที่เตรียมไว้ให้
ครับผม
ทำเชฟก่อนวันนี้พิเศษยังไงคะ
ครับผมความพิเศษที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นโชว์ครั้งแรกของเจนด้วยกับเพลง
ค่ะ
Play Game หรือว่า ชื่อเพลงว่า แป๊บนะครับมันมีชื่อเพลงไทย ชื่อเพลงว่าห้ามใจไม่รักเธอ ใช่
ห้ามใจไม่รักเธอ
ก็เพลงภาษาอังกฤษชื่อว่า Play Game ขอบคุณครับผมแล้วก็โชว์ในวันนี้ก็นี่แหละครับผมมี performance ที่เราก็พี่เบิร์ดด้วยก็ทุกคนด้วยครับผมที่ช่วยกันคิดท่าด้วยแล้วก็เดี๋ยววันนี้
ค่ะ ฉันไม่ได้ยินด้วยนะเขากระซิบกันว่าอะไรฉันก็ไม่ได้ยินด้วยอ่ะ
อารมณ์ผมก็ไม่ได้ยินครับ <laughs> เราเล่นไม่คือจริงๆวันนี้เราก็มีเตรียมพิเศษกับ Final EP ครับผมก็จะได้ดูแต่จะบอกว่าอย่าไปจิกคนข้างๆนะครับ
ค่ะ เพราะว่ามันฟินมากเลย
มันจะบอกว่าก็ค่อนข้างผมดูผมกับเจมส์เล่นกันเองก็ยังแบบ
อย่าว่าแต่เธอสองคนเลยฉันน่ะนั่งอยู่ในกองฉันยังจะว่าเฮ้ยตายแล้วฉัน
ก็เดี๋ยวเราติดตามไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว spoil
บรรยากาศในกองมันสนุกสนานมากเลยจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น อีกหนึ่งตอนที่เรียกว่าจะเป็นบทสรุปแล้วของ Best Friend
ใช่ครับ
ซีรีส์ในวันนี้อย่างที่บอก EP สุดท้ายแล้วกำลังจะสิ้นสุดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกให้อ้อนแฟนๆหน่อยเพราะเราต้องปั่นแฮชแท็กให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะพี่ออปชั่นบอกว่าถ้าเกิดสมมติเป็นอันดับหนึ่งของโลกจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็วันนี้ฝากเล่นเทรนด้วยนะครับชื่อนี่ครับ #BestFriend Final EP
EP ใช่ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับผม
ครับผม
และก็ที่สำคัญเลยคือขออย่างเดียวตอนที่เรานั่งดู Final EP ด้วยกัน
ครับ
อย่าเพิ่งถ่าย
ใช่
และแชร์ถ่ายแล้วเก็บไว้ในใจก่อนได้เลยเดี๋ยวพอ 4 ทุ่มครึ่งปุ๊บบูมอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ใช่
แต่ 2 ทุ่มครึ่งเราก็ต้องบูมนะแฮชแท็กของเราให้เป็นเทรนด์หนึ่งโลกนะคะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ที่บอก EP เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วตอนถ่ายด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
โอ้
ก็จริงๆเราถ่ายซีรีส์อานนท์มาค่อนข้าง
ค่ะ
ใช้เวลาครับผมแล้วก็ด้วยความที่เราสนิทกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมการที่เราไปกองกันสองคนหรือว่าเจอปัญหาหรือว่าการเจอปัญหาหรือว่าการมีความสุขก็จะเหมือนกับว่าได้เรียนรู้กันไปครับผมแล้วก็บรรยากาศกองก็คือสนุกมากครับผม
น้องเจมส์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็พอมาถ่ายถึง EP สุดท้ายแล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันผ่านมาไวเหมือนกัน
จริงๆทุกอย่างไวนะ
แบบว่าพอทุกๆแบบพอคิดว่าทุกอย่างผ่านมาไวแล้วตอนที่ฉายเสร็จถึง10 EP นี้ก็รู้สึกว่าไวมากกว่าเดิมอีก
ใช่
ใช่ครับแต่แบบพอเราได้คิดทบทวนว่าไอ้ตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์มาเราผ่านอะไรกันมาบ้างเงี้ยมันก็แอบใจหายอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องแต่วันนี้ไม่ต้องใจหายเพราะพี่เกณฑ์ชาวออฟฟิศมาหมดเลยค่ะ
จริงเหรอ
ดีไหมคะดีไหม
ดีไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เสียงปรบมือให้กับติวเตอร์ยิมปาร์คมาร์คโทมัสด้วยค่ะ ไหนคุณชีวินด้วย เรียนเชิญคุณชีวินด้วยผู้กำกับของเรา คุณชีวินด้วยเรียนเชิญค่ะ ติวเตอร์ยิมนะ ปาร์ค มาร์ค โทมัสเชิญค่ะ นี่ชาวออฟฟิศของฉันจ้าต้องบอกเลย อยู่กันในออฟฟิศนะสนุกมากเลยอ่ะ
ครับสนุกครับ
นะสนุกไหมคะน้องติวเตอร์น้องยิม
สนุกครับ
ยังไม่ได้อยู่ครับผม
ไม่เดี๋ยว
อะไรนะ
ยังไม่ได้อยู่ในออฟฟิศครับ แต่วันนี้ก็อาจจะได้อยู่แล้วก็ได้
อ่ะก่อนจะไปถามชาวออฟฟิศขออนุญาตถามผู้กำกับก่อนคุณชีวินวันนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว
ค่ะพี่บุกโกะ
ความสนุกความวุ่นวายความจับปูใส่กระด้งในกอง ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณชีวินขา
ก็ วันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเดินทางมา ได้ยาวนานขนาดนี้ พวกเราจะบอกว่า
ค่ะ
พวกเราผ่านอะไรมาเยอะกันเยอะมาก แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยมาก ๆเหมือนกันแล้ว
ทำไมอ่ะไม่น่าเหนื่อยนะทุกคนน่ารักนะ
ก็มันมีความเหนื่อย แล้วก็มันมีเรื่องราวทางเสียใจดีใจร้องไห้อะไรเงี้ยพอเหตุการณ์เหล่านี้มันทำให้พวกเราค่ะ
ค่ะ
รักกันมากขึ้นแล้วก็สนิทใจกันมากขึ้นรวมไปถึงกับการที่ว่า พวกเรา แบกอย่าเล่นกับอนลไปด้วยกัน
อืม
ช่วยอย่าเล่นกับอนลไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมไปถึงทางทีมผู้จัดด้วย
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยค่ะ
ทุกคนแบบว่าอบอุ่นแล้วก็น่ารักจริงๆเนาะคุณชีวินนะขอเสียงปรบมือผู้กำกับของคุณชีวินด้วยค่ะ
ใช่ ขอบคุณ
มาข้างๆหน่อยดีกว่ายิมยังไงบ้างในเรื่องราวเรื่องนี้
ยังไงนะครับ
พี่ถามว่าบรรยากาศภายในกองเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋อ
พี่บุโกะต้องพูดภาษาต่างดาวหรือเปล่าคะ
พี่อย่าพูดสองรอบนะอย่าว่างูงี้นี่นะของเมาส์หน่อยนะอยู่ในกองก็ต้องพูดสองรอบค่ะพูดรอบแรกไปรอบนึงใช่ไหมยิมมันต้องอย่างเงี้ยอ๋อพี่
ใช่ ในอยู่ในกองพี่บุโกะจะพูดได้หรอยิ้มพูดอันนี้สิ
เป็นยังไงบ้างสำหรับความรู้สึกที่อยู่ในกอง
ครับรู้สึกเหมือน มันมีเพื่อนๆหลายคนครับเพราะนี่ก็คือเจนที่อยู่ด้วยกันตลอดเลยแล้วก็ได้เข้าซีนด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็น แบบในวันที่มาทำงานรู้สึกว่า happy ครับใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ๆหลายคนอย่างเช่นพี่เนทเจมส์แต่ติวเตอร์มาบางทีฮะแล้วก็ หลักๆก็ happy โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ห้ามพูด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยเห็นไหมล่ะก็พัทยาบอกแล้วเนี่ย
หลักๆก็ อ๋อโอเค ครับหลักๆสนุกครับเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนๆด้วยกันครับใช่
นะ
แล้วก็ยังได้แกล้งกับพี่ปาร์คนะครับ
ใช่เพราะว่ามีหลายๆคนในกองเขาบอกว่าสนุกสนานมากรวมถึงบอสของเราด้วย
ครับ
อ่ะติวเตอร์ถึงแม้จะยังไม่ได้มาเล่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ต้องขึ้นมาพูดหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นครับผมก็ตอนจบแล้วก็ วันนี้แหละครับ จะได้เจอน้องไม้ครับทุกคน มีใครรอน้องไม้บ้างครับ
จริงปะเนี่ย
ใครรอไม้ไหมคะ
นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
จะเจอหรือเปล่าเตอร์
จะเจอหรือเปล่า
นั่นดิจะได้เจอหรือเปล่าเนี่ย
เธอ จะเจอหรือเปล่าแต่เขาตัดออกเอาดีๆ
มีหรือเปล่า
ดูก่อนตัวอย่างอ่ะ
แรงมา
มีครับ
ก
มีครับ
ต้องรอดูนะคะโทมัสเป็นยังไงบ้าง
ต้องรอดู
ก็
ถือว่าเป็นเรื่องแรกของโทมัสมาเรื่องนี้
ใช่ครับในเรื่องแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างในซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างรับบทเป็นยังไงบ้าง
อยาก ก็อยากจะบอกว่าทุกคนมี positive energy ที่เยอะมากเลยครับใช่ก็ได้เล่นกับทุกคนก็สนุกดีครับในการออกกอง
ตัวเรา take บ่อยไหมคะโทมัส
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ถามผู้กำกับไหมผู้กำกับพูดซีพูดได้
เลยเหรอ
โทมัสพูดบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าผม take บ่อยไหมครับแต่ที่ take เป็นเพราะผมหรือเปล่าช่วยแถลงไขหน่อย
ให้นักแสดงที่ร่วมเล่นซีนได้พูดกันเลยดีกว่าไหมคะ ถ้าสมมุติว่าโทมัส take บ่อยยกมือขวา ถ้าโทมัส take ครั้งเดียวให้ยกมือซ้าย
ถ้าโทมัส take บ่อยยกมือขวาค่ะ
1 2 3
จริงๆแล้วมันบ่อยทุกคนเลยใช่
เอาจริงๆใช่ใช่ใช่
เขาเห็นไหมแล้วก็ต้องเข้าข้างกันเพราะแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาหรอก
ได้ครับ
ใช
ค่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงวันนี้เดินทางมาถึง
่
EP สุดท้ายแล้วโทมัสใจหายไหม
อ๋อก็ใจหายเลยครับคืออยากดูอีกนะจริงๆใช่
เดี๋ยววันนี้ดูพร้อมๆกับแฟนๆเป็นพันกว่าคนนะดีใจไหม
โอ้ยดีใจมากเลยครับคนเยอะมากเลยสวัสดี
เหมือนจะสัมภาษณ์ลูกอ่ะเหมือนจะสัมภาษณ์ลูกอยู่นะคะอ่ะมาถึงโอ้โหตัวเด็ดเลยแหละคนเนี้ย ยังไงอะปาร์คเธออะ เอาเธอก่อนสิ ออกเสียงผิดเหรอปาร์คคะยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
เอ๊ะ
บทบาทที่เธอได้เล่นขอเสียงกรี๊ดให้เขาหน่อยค่ะ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดแต่ไม่มีใครจะเขวี้ยงของอะไรมาใช่ไหมฮะ
ปาร์ควันนี้เธอไปพกพระมาด้วยเหรอ
ผมเป็นคนดีแล้ว
ใน
ครับ
หรอ
ใช่ครับ
ในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องพกพระไปที่โต๊ะเขาสวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลานะเอาหน้าอย่างเดียวชาวออฟฟิศจะรู้แต่ว่าบทสรุปแล้วจะเป็นคนดีไหม
ครับผม เป็นคนดีครับ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างถ่ายกันแบบว่าใช้เวลาหลายเดือนนะ
ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกครับจริงๆก็อย่างที่บอกก็ ยิ่งได้ร่วมเล่นกับทุกๆคนก็ รู้สึกว่าทุกคน support ดีครับ คือสำหรับผมทุกซีนในการเข้าอ่ะผมอยากทำให้ทุกซีนมันสนุกแล้วแบบเล่นให้ตัวเองน่าหมั่นไส้ที่สุด
แต่เขาเล่นได้น่าหมั่นไส้จริงๆนะในเรื่องเขาเล่นหมัดมาน่าหมั่นไส้แต่พอ
ครับ
take ปุ๊บเขาจะบอกว่าพี่โอเคเปล่าทุกเขาดูแลทุกคนดีนะแต่แค่ในเรื่อง
ใช่
character เขาอะถ้าคนดูอินก็คือผู้กำกับประสบความสำเร็จนะถ้าคนดูอินผู้กำกับประสบความสำเร็จ
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนอินนะคะสำหรับพี่มงคลเนี่ยทุกคนแบบว่า
ใช่ ใช่
ดูคอมเมนต์ทวิตเตอร์อะไรเต็มพูดเลยพูดเลย
ไม่ครับไม่จะบอกว่าพี่มงคลก็คือถ่ายเสร็จปุ๊บกลับแล้วนะครับ อันนี้คือจริงเลยเหมือนกับพี่ปาก็คือถ่ายเสร็จปุ๊บกลับแล้วนะครับไปแล้ว
เน็ตพี่ปาร์คเอง
เน็ตไม่ต้องพูด
เอา ไม่จะบอกว่าจะบอกว่า
เฮ้ยเราอะ
คิงก็
พี่มงคลเขามาน้อยแต่เขามานะ เข้าใจไหมแล้วเวลามาถึงปุ๊บบทเขาเด่นนะเขาเล่นเขากินซีนนะเธอ แล้วเขาเล่นใหญ่ด้วย วันนี้ EP สุดท้ายแล้วอยากจะขอบคุณแฟนๆอะไรที่เขาดูเราไม่ใช่แค่1,000 คนในฮอลล์นี้นะ แต่ทั่วโลกเลยที่เขาดูเรา support เราค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราทุกคนดีกว่า ไม่ใช่แค่ส่วนตัวก็ขอบคุณครับที่เดินทางมาด้วยกันถึง EP 10 แล้ว แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาตลอดตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้ายแล้วใจหายครับ แต่ว่าที่ใจหายกว่าก็คือยังไม่รู้นะฮะว่าพี่มงคลจะไปโผล่ในพี่เจคนกลางหรือเปล่า
ว้า
ทุกคนอยากให้พี่มงคลไปโผล่ในพี่เจอีกไหมฮะ
อยากไหมคะ
ผู้กำกับได้ยินเนาะโอเค
ก็แกเดินมาถามฉันว่าพี่มงคลในเรื่องพี่เจตผมยังเป็นคนดีอยู่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงครับ
อ่ะ
ครับ
รอดูต่อไปเซอร์ไพรส์แล้ววันนี้ก็ต้องมารอดูพร้อมๆกันด้วยมาถึงบอสของเราคุณมาร์ค
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างในเรื่องราวของคุณดิฉันเจอคุณกับทุกซีนเพราะเขาเป็นเจ้านายดิฉันค่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาร์คตอนที่ถ่ายทำกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ที่เราจะต้องมาดู EP สุดท้ายพร้อมๆกัน ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
จนถึงวันนี้นะฮะก็รู้สึกจริงๆก็ใจหายแหละ เพราะว่าเรามาถึง EP สุดท้ายกันแล้วนะครับผมก่อนที่จะมาถึง EP สุดท้ายแล้วก็ฝ่าฟันอะไรไปเยอะมากครับ แล้วก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยพี่มาร์คเห็นพัฒนาการของน้องๆทุกคนเลยตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าเล่น คือวันแรกก็แบบว่า ยังไม่เข้าขากันดีอะไรเงี้ย
ถูก
จนถึงวันนี้มันไม่ต้องพูดแล้วครับ บางทีเข้าฉากกันก็โอเค ผ่านกันโดยราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ววันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับผมที่แบบว่าชาวออฟฟิศเรามีแฟนคลับเยอะเพิ่มขึ้น
เยอะมากจริงมือตัวเองหน่อยค่ะ
ต้องขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้พี่บัสอีก
ต่อไปด้วย
ผมเดี๋ยวก็จะเจอกันในพี่เจตคนกลางนะครับ
ใช่อ่ะรอดูต่อไปเพราะเราจะยังนี่ขอโทษนะเจ๊หมวยยังไปนะจ๊ะ
พี่บุ๊ก
อะไรอะ
ไม่ได้พูดเลยว่าพี่บุ๊กก็เป็นนักแสดงด้วยรู้สึกยังไง พี่บุ๊กพูดหน่อย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณดูมันดีมากๆเลยอะค่ะ ที่แบบว่าให้เกียรติบุโกะคุณออปชั่นขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณครูเบิร์ตขอบคุณทีมงานทุกคนเลย ที่ให้โอกาสบุโกะได้มาร่วมเล่นด้วย แล้วก็ผู้กำกับเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันมานานมากๆเลยวันนี้อะเห็นเขามากำกับซีรีส์แบบดังทั่วประเทศหลายเรื่องมากรวมถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเขาเลือกให้เรามาเล่นคือต้องบอกก่อนว่าเขาก็มีการประชุมกันน่ะให้เรามาเล่นเราก็รู้สึกว่าโหเราดีใจมากเลยเรายิ่งมาอยู่กับน้องๆทุกคนนะ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็อยากจะขอบคุณอยากจะกราบแล้วก็อยากจะบวชให้สำหรับ food support นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ Thank you everybody my food support นะคะ ขอบคุณค่ะ บ อ่ะเดี๋ยวให้คุณชีวินพูดถึงน้องๆว่าดีกว่าวันนี้ EP สุดท้ายแล้วเชื่อว่ามันต้องมีความประทับใจ ความชื่นใจที่ผ่านมาให้พูดถึงทีละคนเลยอ่ะเริ่มจาก
ทีละคนเลยเหรอ
ทีละคนเลยเพราะว่าในสคริปต์บอกว่าอยากจะส่งต่อพลังให้กับน้องเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินกันต่อ
อ่ะ โอเคอย่างแรกพูดรวบๆแล้วกันเนาะก็
รวบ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 ค่ะ
รวบๆเอาอย่างของพี่เนทก่อนก็จริงๆเราผ่านเรื่องราวมาเยอะมากแล้วก็ คือเน็ตเป็นรุ่นน้องโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำงานกับเด็กสาวมาเยอะมากๆแล้วเราก็จะบอกว่า เราเคยทะเลาะกันในกองอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเคลียร์กันแล้วแหละแล้วก็วันนี้จะบอกว่า ความเชื่อมั่นในความเป็นนักแสดงของเน็ตมันได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเน็ตเป็นนักแสดงจริงๆแล้วก็จะคอย support เน็ตแบบนี้ตลอดไปแล้วก็เชื่อว่าทุกคนตรงนี้ก็จะคอย support เน็ตเหมือนกันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือค่ะคนแรกผ่านไปเน็ตแล้วค่ะเจมส์ค่ะของเรา
ของเจมส์ก็จริงๆแล้วเราเจอกันมานานมากๆแล้วแล้วก็วันนี้ มันเป็นตามฝันของเจมส์แล้วก็เจมส์เหมาะสมกับคำที่ ทุกคน จะรักเจมส์แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้เจมส์เก็บความรักของทุกคนตรงนี้ไปเป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยก็เจมส์ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกแล้วเจมส์ก็มีคนอื่นที่คอย support เจมส์เยอะมากๆแล้วก็อย่าน้อยใจเยอะนะคะ
เด็กน้อยขี้น้อยใจนะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะมาต่อยิม
อ่ะเตอร์ข้ามไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเติมต่อจากยิม
โอเคเดี๋ยวรวดเลยยิมก็จริงๆเราก็มีหลายๆคนที่พูดว่ายิมต้องเจอพี่ชีแหละมันน่าจะสมน้ำสมเนื้อกันที่สุดอะไรอย่างงี้ก็ได้เจอน้องแล้วเราก็รู้สึกว่า จริงๆมันเป็นครั้งแรกเลยที่เจอกันครั้งแรกแล้วเราเปิดใจแบบ 100% กันเลยอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นแล้วก็กลายเป็นว่ายิมก็คือหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าเราเอ็นดูมากๆแล้วก็เรามาสู้ไปด้วยกันในเรื่องพี่เจตคนกลางเนาะก็อย่าดื้อมาก
อุ้ย
เนาะ
ไม่ดื้อเลย
อย่าแกล้งพี่เตอร์อย่าแกล้งคนอื่นมากนะคะ
พี่เตอร์ล่ะคะพี่เตอร์พี่ติวเตอร์ของเราล่ะคุณชีวินค่ะ
พี่เตอร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนี้น่าจะเจอกันน้อยสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะตั้งแต่เราพอครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่า เราเชื่อว่าน้องมีศักยภาพค่อนข้างเยอะมากๆเราคิดว่าน้องน่าจะถ่ายทอดในบทละครไม้ออกมาได้ในแบบฉบับของพี่เตอร์ได้ดีมากๆเช่นเดียวกันก็ เจอกันนะคะก็อยากติวเตอร์ยิมด้วยนะคะ
ด้วยเสียงปรบมือค่ะโทมัสน้องน้อยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยนะเป็นการถ่ายครั้งแรกเลยเป็นยังไงบ้างสำหรับโทมัสค่ะชีวิน
โทมัสจริงๆเราก็รู้สึกว่าแบบชอบน้องตั้งแต่แรกแต่ก็มีดื้อบ้างอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆโทมัสกับเราก็มีแบบว่าสอนกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ เป็นวันแรกที่เรารู้สึกว่าน้องพัฒนาขึ้นมาใน ในเด็กวันนั้นที่น้องไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลย แล้ววันเนี้ยน้องเอาทุกคำสอนของทุกคนอะมาปรับปรุงตัวใช้จริง ๆ และเราเชื่อว่าวันหนึ่งน้องจะเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างแบบมีคนรักมาก ๆ ก็คอยติดตามและคอย support นะคะพี่โทมัส
ปากค่ะเป็นยังไงบ้างคุณชีวินค่ะ คุณพี่มงคลของเรา
เออ คนนี้ก็รู้สึกอย่างป๊ากับมาร์กอะไรเงี้ยก็จะต้องบอกก่อนเลยว่าเราเจอกันมานานมากๆขอพูดรวบเป็น 2 ปี
ได้เลยปากกับมาร์กได้เลยค่ะ
ก็รู้สึกว่า เธอลดตัวเองกันลงมาเรื่อยๆทั้งสองคน แล้วก็ขอบคุณที่มีอะไรก็ยังคุยกัน แล้วก็ พี่ชีก็ยังเป็นพี่ของหนูทั้งสองคน แล้วก็คอยให้คำปรึกษาคอย cheer up หนูอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ วันนี้หนูพิสูจน์แล้วลูกทั้งสองคนเลยลูกแบบในความสามารถของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้อยากให้ ตัวเองต้องมาน้อยใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็วันนี้เรารู้สึกว่า หนูพิสูจน์ตัวเองแล้วจริง ๆ แล้วก็มีอะไรพี่ชีก็ยังคิดถึงหนูทั้งสองคนเสมอนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ และนี่คือนักแสดงนะคะ อย่าเล่นกันก็เสียงปรบมือหน่อยค่ะ และแน่นอนถึงเวลาแล้วที่เราจะไปดูนะคะ Final EP ด้วยกัน
ตื่นเต้น
เพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ อย่าลืมแฮชแท็กของเรานะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยต้องเน้นย้ำกันจริง ๆ เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งถ่ายวิดีโอและอัพลงโซเชียลนะคะ เดี๋ยว4 ทุ่มครึ่งเราอัพลงพร้อมๆกันได้ แต่ตอนนี้ปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์ให้เราก่อนนะ พร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ